เอ้ย สวรรค์บักอือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดนะ อลังการงานสร้างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark พามาเบิ่งกันป่าบักอือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดนะอันนี้อันที่เขาเจ้าเก็บมาเลี้ยงเลี้ยงกันไว้เด้อจ้าเด้อ อีกจังได๋สิพาเขาป่าบักอือไปเบิ่งพุ่น สับลาบอยู่พุ่น พาไปเก็บยอดบักอือดอกบักอือพ่อแม่พี่น้อง ได้บอกกับเจ้าของอันสวนเขาแล้วเขาบอกว่าจะเก็บยังก็เก็บเอาโลดพะนะ <laughs> แล้วจะปล่อยให้เธอลอยนวลเลยจ้ะพุ่น พุ่น เขาสิมีราคาติดไว้อยู่เด้อจ้าเด้อ สีนี่สองลูกห้าสิบคนสองลูกห้าสิบคนก็สิเป็นประมาณสัก สองลูกสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเนาะ อันนั้นกัน อัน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  อันทั้งคุณก็เป็นอีกสีหนึ่งแล้วจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะเบิ่งสีนี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นสีนี่ออกสีออกเท่าๆเขียวๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้เขาไว้ตกอันอันอันพวกนี้เขาไว้ตกแต่งกันหน้าบ้านนะจ๊ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ อันสวยๆงามๆนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเงินฟักทองแปลกประหลาดบ่พวกเจ้าว่า ปุ่นเห็นบ่ปุ่น ฟักทองแปลกประหลาดจ้า รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาด เขาบ่นิยมกินกันดอกจ้าพ่อแม่พี่น้องเขาเอาไว้ท่านประดับซื่อๆจ้ะ อันนี้ลูกละลูกละร้อยบาท อันนั้นสองลูกสองร้อยห้าสิบบาท อันพุ่นก็เท่าไหร่นะ อันพุ่นเท่าไหร่คะ คือกันจ้ะในลูกละสามสิบอันนั้นลูกละสามสิบสองลูกห้าสิบจ้ะ อันนี้สองลูกห้าสิบคือกันลูกละสามสิบสองลูกห้าสิบ พุ่นเห็นบ่พุ่น พุ่น อันนี้คือจังคล้ายๆเอ่อลักษณะคล้ายๆกับฟักทองบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ ลูกละยี่สิบห้าคนก็เกือบลูกละร้อยห้าสิบจ้ะพ่อแม่พี่น้องต่อต่อลูกเนาะ อันนี้ลูกละสองร้อยนี่ ขาวจั่วเลยนี่มึงเนี่ยฟักทองนี่ขาวจั่วเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปสิพาเขาสวนแล้วประเทศนี้ พากันนั่นมาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ต่อพุ่น
แต่ว่ามันมันถ้าถ้าอ่านอีกแบบนึงก็คล้ายๆคำว่าหมอนเนาะ
อืม
มันก็เขียนนะหมอกิน
คันจะแม่นบ้านเฮาก็สิประมาณว่าดอกคุณนายตื่นสายดอกกันตื่นยามมื้อเช้าประมาณนั่นล่ะ
สิแม่นจ้ะจ้ะไอ้
ใช่
อันนี้ดอกเนี่ยบ่มีซื้อจ้ะแต่ว่าที่รู้ๆน่ะเขาสวยนางสวยมากเนี่ย
เธอเห็นไหมเธอเห็นบักแข้งบักแข้งฝรั่งไหม
นั่ง บักแข้งโผฉันเห็นอยู่ตรงนู้นมันสุกแล้วฉันว่าจะเรียกเอื้อยมาเก็บกินอยู่
มันคนละแบบอันนี้มันเหมือนบักแข้งบ้านเฮานะ
ไม่นั่นไหนนั่นนะมันมีอยู่ต้นนึงมันสุกแล้วมันหมาก
เออบักบักแข้งโพนี่น่ะนั่นบ่
เออหมากสีดำมันล่ะ
อันนี้บักบักแข้งกันบักแข้งบ้านเฮาเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องบ่ดูเลย
นั่นแบบแบบต้นนี้ละคอยว่าคอยถามเจ้าอยู่ในคลิปว่าอีหยังนี่เอ้ยกินได้บ่ข่อยว่าเก็บกินได้บ่ข่อยว่า
เออ อืม ยาหน่องยาจะเสตั้งซื้อแล้วเก็บกินโลดจะเสเฮ็ดแบบนั้น
ตั้งชื่อเก็บกินเลย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพุ่น ไปพุ่นทำพุ่นกับปลาข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะอืม
เริ่มจุดตรงที่สวยสดและงดงามแล้วจ้าพี่น้อง
เบิ่งดีๆแล้วนอนอยู่นะ
เอา
บ่งนะ
ไว้
อีหลี
อีหลีติ
เออ
เฮ้ย บอกให้ข่อยย่านแล้วบัดนี้บ่กล้าเข้าใกล้เพิ่นได้บัดนี้พี่น้องจ๋า งามทุกสีพ่อแม่พี่น้องนี่ก็สองคนว่าสิซื้อคือสิบ่ซื้อแล้วล่ะ
<laughs> พุ่น มันซื้อบ่ทันแล้วมื้อมื้อเขาจังมาซื้อพุ่นน่ะใกล้ๆแม่ย่ามาบ่จังมาซื้อ
แม่นเด้อไกลๆแม่ย่ามาคอยสิมาซื้อ
เพราะว่าในบ้านพี่ก็ยังสดอยู่บ้านเลยนั่นดอก
อันนี้น้องอ่านออกอยู่ Blomster มิก เว้ยเก่งเก่งเหรอวะ
<laughs> ปาดเถอะสะกดจนเหงื่อแตกตัวนี้
สะกดจนเหงื่อแตก
โอ้ย
สวยสวยสวยพ่อแม่พี่น้องพามาชมดอกไม้นะจ๊ะ
พูด
อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ถ้าเขามีชื่อก็จะสะกดให้ให้ฟังอยู่เด้อ
สวยสดงดงาม อันนั้นดอกไฟหัวแล้วตั้งชื่อให้พร้อมคือดอกไฟอีหลีได้เบิ่งดีๆเด้อน่ะ
ดอกไฟ คือคือคือ อ้ามันคือดอกอีหยังอยู่บ้านเฮาอะอันนี้หูอยู่
ไฟ
อันนี้หูอยู่อันนี้ อันนี้คาเมล่า
เบิ่ง
ดอกคาเมล่า
เบิ่งลักษณะท่าทางหน่วยมันเนี่ย
อ้าวเราคือเป็นแนวนี้เนาะ เออเป็นดอกแบบนี้นี่เอง สวยสวยพุ่นนะมีสองสีค่ะ
นี่เด้ซื้อเพิ่นน่ะมาอ่านแม่บัดเทื่อนี้มาซอยกันสะกดแม่บัดเทื่อนี้
เอา มามาให้น้องสะกดซอยน้ำเนี่ย มันซื้อหยัง
มัมมาลุกมัมมาลุกเอ่อ ไม่หยังเนาะบัดเทื่อนี้ A R M E R นั่นน่ะ
มัมแม่ ลิมอ่ะ ลิม
มาสิ
ไอ้นายแอร์แอร์เอ็กแลนแอร์
ก็นั่นแหละ
แค่แคมแคมอ่ะ มัมบลูแคมแคมอ่ะ
เอมมัมมาลุกเอมหัวโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แคมเหรอ โอ้ยมีแต่ผู้เก่งๆเอื้อยน้องมาทำการจะแม่เพิ่นเก่งทั้งสอง
วายสะกด นี่แหละพ่อแม่พี่น้องสะกดเดี๋ยวจะอายพวกเจ้า
พ่อแม่พี่น้องพวกแพทย์อยู่
โอ้
อยู่ อยู่ไปเด็กความมีหยังหูว่าอยู่ไปเด็กความแบบว่าเขาเอิ่นเขาเอิ่นว่าหยังความสามารถเฉพาะตัวบ่ได้เก่งบ่ได้หยังดอกจ้ะ
พุ่นอาจารย์นี่คืออุปกรณ์นะจ๊ะเด้อ
นี่
อุปกรณ์ที่เข้าเจ้าให้มา
เวลาไปซื้อเพิ่นก็สิโมบายเพย์ไปตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ ถ้าเจ้ามาซื้อ
อันนี้อุปกรณ์การ
มีเครื่องตัดเนาะเฮ้ย
ตัดดอกไม้ให้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นท่านตะวันงามคักงามเนี่ย
คุณ ก่อนคุณตัดคุณก็กรุณา
ฉีดมือด้วย
ฉีดมือด้วย
ทาชัดเช็ดน้ำยาได้มาเรียบร้อย
เรียบร้อยเห็นบ่พี่น้องเขามีให้พร้อม
คือว่าป้องกันเต็มที่เลยนะจ๊ะนะช่วงนี้เนาะโควิด ก่อนจะจับจะอะไรก็ต้องฉีดน้ำยงน้ำยา
งามเนาะ
ใช้เสร็จแล้วก็ฉีดอีกงูงามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บอกก็เบ้าน้องเขาจะเคยเห็นเด้อดอกตัวนี้
อีหยัง
บอกก็เบ้าน้องเขาจะเคยเห็นดอกตัวนี้
โอ้ยพวก
ถามถามยายแล้วเดี๋ยวบอกมันอ่านว่าซื้อหยัง
ไอ้ไปถามไหมเจ้าไปถามไหม
เดี๋ยวให้เราให้เราจ่ายเงินแล้วก่อนให้เรา
เจ้าไปถามที่ตอน ตอนคอยกูบักอื้อข่อยก็ไปขอ
จ้ะ
<laughs> มืดจะเนาะบัดนี้ทายย้อนแสงจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ มาเบิ่งกันทางพี่เฮาพี่
จ่ายเงินแล้วเขาก็ถามว่ามันอ่านว่าซื้อหยัง
พุ่น มาเบิ่งดอกกันท่านตะวันมาเบิ่งดอกอันดอกอันนี้บ้านเฮานี่เห็นบ่นี่ สมัยแตะกอนจันจอยอยู่บ้านนั่นนอกกันปลูกหลายหลายนี่เต็มบ้านอยู่จ้ะสมัยแตะกอนอยู่บ้านหลังเก่าอยู่บ้านน้องเคียน อันนี้ก็ท่านตะวันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แบบดอกเล็กจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกเล็กๆพุ่นน่ะสุดยอดอีหลีพุ่นเอ้าตกตะลุก พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ถ่ายย้อนแสงพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจอยสิพาไปถ่ายข้างในมาเนาะ ว่าสิถ่ายลงไปข้างล่างพ่อแม่พี่น้องก็ยังได้ถ่าย ขึ้นมาทั้งบนคือเก่า ว่าได้กลับบ้านอยู่อาทิตย์หิวข้าว จมแปดแปดแล้วป่านนี้ <laughs> พุ่นน่ะ สุดยอดงามแล้วจ้ะเนาะ สวยงามอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจอยถ่ายรูปจักบาทกันเด้อ พุ่นน่ะจ้ะ โอ้ยทางพุ่นก็แห้งน้ำจนว่าเหี่ยวว่าแห้งท่านตะวันแกเด้ พุ่นน่ะจ้ะ สีสันสวยสดงดงามแล้วจ้ะเนาะ งามคักงามแน่อีหลี พูดแล้ว พุ่นน่ะ สุดลูกหูลูกตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิบ่ได้ซื้อดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าดอกไม้อยู่ในบ้านจอยก็ยังบานอยู่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพากันมาซื้อ ให้อัน น้องแพทย์แม่ยาเพิ่นใกล้สิกลับมาบ้านก่อนเอ้ยมา DENMARK ก่อน จังสิพากันมาหาเก็บดอกไม้ ไปเพิ่นไปฝากเพิ่น ไปตกแต่งกันซ้ำมาหูให้เพิ่นพุ่นน่ะ เฮ้ยสุดยอดอีหลีจ้ะ สวยงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามแล้วจ้ะเนาะเบิ่งแน่พุ่น เฮ้ย พุ่นน่ะ สวย สวยงามอลังการงานสร้างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มายืนสวยอยู่ในดงดอกทานตะวัน งามคักงามแน่พุ่น ทางพุ่นก็แห้งก็เหี่ยวแต่ละต้นสาด ไป สิพามาเบิ่งดอกทางพี่ บักท่านเหี่ยเต็มอยู่แห้งแล้ว พุ่น
บานเย็นจำได้
วันแล้ว <laughs> แมนแมนแมน
แม่นบ่บานเย็นบ่ นั่นเห็นบ่
พูนโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยค่ะสวย มีเมิดมีหอดดอกสามปีบ่เหี่ยว เลือดคือหยังเด้อเดี๋ยวนี้ อันนั้นดอกเป็นเป็นดอกเกสรเป็นดอกเพิ่นร่วงแล้วจ้ะเพิ่นกำลังเป็นฟักเด้อนั่น ท่านตะวันอันนั้นพันธุ์ใหญ่ที่จอยไปยืนมาเมื่อกี้นี่เป็นพันธุ์น้อยจ้ะ พูน เธอทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะเธอ นางเอกมิวสิกดูสิ
ทำไปแล้วหน่อยนึงเมื่อกี้
ทำไปเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวกันได้เกิน <laughs> พูดแล้วพ่อแม่พี่น้องปึ้งนางเอกมิวสิกสองนางเอกในที่สุดเราก็มาเจอกันอ้วนแล้ว
slow motion เลย
โอ้ยูเฮ้
พี่น้อง
เหมือนกันอยู่สองคนจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อากาศอยู่สองเอาไหมเอาไหมดู
เอามาเอามา
เอาไหมเอาไหมเออเออ
หนึ่งว่ามันต้องสวนกันมาทางพุ่นดีๆไหมล่ะ
ต้องสวมมาทางสีมันสวมมาทางสีพี่น้อง
อ่ะหนึ่งสองสาม
แพทย์น่ะเยอะเยอะ
เฮ้ย อายุ
โอ้ยอะบ้าบ้ากันอยู่สองคนเดียวน้องพี่น้อง
พากันเป็นบ้าดอกไม้กระสร้างพวกจอยจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นเห็นบ่สวยงามอีหล
มีผู้ใดบ้าดูแพทย์ก็จอยหรอก บ้ากันอยู่สอีงคนนะจ๊ะ
สวยสดงดงามอลังการงานสร้าง ผู้ใดหิวข้าวก็ทาโลด
ย่านเราได้ลื่นเฮ็ดที่เรากัน เราเราเมื่อกี้
<laughs> ต้องแบบนี้แพทย์มันต้องแบบนี้จังคักแหม่เบิ่งแน่นี่
แมน
เห็นบ่นี่มันจังงาม
งามอยู่
พูดนะเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายปาน <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
สี แม่นบ่
เจ้าของสวน
แถว
จอยจอยกลับไปแพตตี้นี่เจ้าของสวนพ่อแม่พี่น้องเจ้าของ
เจ้าของสวนนั่นนี่พี่น้องแต่ว่า
ลูกหลานเคยกลับไปแล้ว
ลูกเขย
บัดเทนนั่นแม่เฒ่าสองแม่เฒ่าก็พากันละเลิงอยู่ในสวนดอกไม้ <laughs> เขาปล่อยทิม
แล้วเรื่องอยู่ในสวนเขาปล่อยทิมเลยเขาปล่อยทิมเอียนลงตมเลยพี่น้อง
เออเขาปล่อยเอียนลงตุ่ม
เขาเมื่อเขากับบ่ฟังว่าเขาเมื่อเลย
มุนอุ้ยปุยเขาเมียเลยเขาเมียเฮ็ด
เขาปล่อยเราไปสองคน
เขาเก็บบักอื้อมัดมือมัดแว่นเขาเมียพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น
เขาเฮ็ดงานนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแพทย์กับพี่จอยก็เลยสารงานต่อก็เลยพากัน
มาโปรโมชั่นป้าดอกไม้ให้ล้นให้หลานเคย
โปรโมชั่นป้าลงไป
พุ่นน่ะ
ให้เพิ่นผู้ใดอยู่ใน
สวยงามจ้ะ
DENMARK ก็ท่านเก็บเกี่ยวแล้วเด้อจ้ะเด้อมาซื้อกันได้เลยนะ มาซื้อกันได้เลยเพราะว่า
อ้าวอย่าจังสั่นไหมล่ะกล้อง งึกงึกงักงักมันเป็นยึกยึกยักยักตึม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 พุ่นน่ะ
ไหล
พุ่นน่ะ อันนั้นก็งามด้วยน่ะ
เดี๋ยวค่อยงานพี่น้องจ้ะ
สุดยอดอีหลี สวยสดงดงามอลังการงานสร้างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย จะแม่นงามคักหลายพากันสอนอยู่ในป่าดอกไม้สองคน เฮ้ย สาว
พันอันนี้พัน
สาวจอยกับสาวแพทพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้พัน อันนี้อันนี้อันนี้พันหลาย ว่าเขาสิเอิ้นมาหยังพันหลายดอกดกแบบว่ามีหลายกิ่งไหมพี่น้องหลายพัน
พันหลายกิ่งพันน้อยพันนั่นดอกดก
พันหน่อยพันใหญ่พันใหญ่นี่มีดอกเดียวพี่น้อง
พุ่นป่าข้าวโพด
ดอกเดียวแค่นั้นแต่เราล่วงโรยไปแล้วแต่เขาไปเฮ็ดหยังอยู่แต่ว่าเรารวยเบิดถ้าคอยมาผ่อเรา
เฮากับไปอันอยู่น้ำปลาเห็ดนั่นเด้น้อง
เขาไปโจกเห็ดอยู่ เขาข้าแต่ไปโจกเห็ดกันอยู่
ค่ะต้องไปจุกเห็ดจุกหยังอยู่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น
สองเลยน้องแล้วจัดเต็ม
อลังการงานสร้าง
สวนเราเองเดี๋ยวผม
อันนี้สวนสวนหลานเขยฉันนะ
เป็นมิตรไม่ดีกับเจ้าของสวนไว้แล้วพี่น้องเออ
พูดเลย
ปีหน้ากันตะเล็ดตะเล็ดเห็นฉันไปเก็บบักอื้ออ่อนนะเด้อไปเลยไปเลย
<laughs>
เก็บหญ้าบักอื้อไปแกงให้เด้อเออเออเออ
จังจังหน่อยกะสิว่า แม่เท้าบักอื้ออ่อนยอดบักอื้ออ่อนออกแล้วมาเด้อว่าซั่นไปโชว์มาได้จังหน่อยนะ
ดอกมันน่ะมาเก็บมาเด้อ
มาเก็บเอาว่าซั่น
เออเออเดี๋ยวสิไปดอกลูกเคยเอ้ยว่าติจ้าจ้าจ้า
<laughs> คักเชเด็ดอันนี้
พักพัก
คุณ
อุ้ยคุณน่ะต้นนั้นจะเป็นดอกงามอุ้ยต้นนั้นน่ะลูกคุณนาคนละเอียดเจ้าเห็นอะไรยัง
สวยจ้ะ อืมเห็นเห็นเห็น
คุณน่ะพี่น้องไปเบิ่งพาไปเบิ่งต้น แล้วคุณนาคนดีๆ
นั่นนั่นดอกนั่นแห่งคือหนาคนนั่นดอน
เนาะ
เออ
นี่เขาลูกหัวใจเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
มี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  ไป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 เราไปดูกัน
นี่คือเลย
ไปลู่กันไปเบิ่งกันนั่นท่านตะวันหนาลิง <laughs>
มาดามก็เป็นลิงมาดาม
เออคือแต่ละเนาะ ดอกทานตะวันนี่เขาเฮ็ดเป็นเฮ็ดก็จังเป็นหน้าเป็นตาให้แลบลิ้นไว้พุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
ต้นนี้เป็นเป็นคล้ายๆฮาโลวีนเลย
แม่น
ต้นนี้ก็เป็นแต่ว่าเป็นหยัง
เบิ่ง สิพาไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องคันพวกเจ้าบ่เชื่อนั่นคือหน้าคน
เออ
คือหน้าตาแล้วคือคน
ต้นเป็นรูปยิ้มแม่นบ่ต้นนั้น
<coughs> นี่ คือคนยิ้มได้นี่เดี๋ยวใส่เบิ่งนี่เพราะว่าอีหยังฮู้บ่
หน้ายิ้ม
เพราะว่าอัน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 สีเขียวที่มันเป็นช่อดอกไม้เพิ่นละร่วงเม็ดเพิ่นก็สิขึ้นมาเดี๋ยวใส่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นเองค่ะมัน
มาเบิ่งจะกินอย่างเดียวเห็นบ่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ลิงหน้ายิ้มพระจันทร์
ยึกยึกยักยักเห็นบ่นี่
พระจันทร์
เห็นบ่นี่
โอ้
คือจังคนยิ้มนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคือคือเด้
ทั้งนี้ก็ยิ้มโอ้ยยิ้มหลายค่ะ งามสุดยอดอีหลีเลย
หืม
โอ้
พุ่นน่ะ
งามสุดลูกหูลูกตา
ถ้าย้อนแสงสิพวกเจ้าบ่เห็นดอก คักอยู่คักอยู่
คักคัก เข้าใจเฮ็ดตัวละลูก
พี่มาเบิ่งทางพี่
เข้าใจเฮ็ดไป งามคัก
เบิ่งแน่นี่ เดี๋ยวสิหาว่าพุ่นน่ะ
นี่นี่ห้อย
ทานตะวันแลบลิ้นใส่จอย <laughs> คักที่ดอกพ่อแม่พี่น้อง
ห้อยคนมาตัด
เห็นบ่นี่
อันนี้
เวลาอันอันสีเขียวๆนี่เพิ่นล่วงพ่อแม่พี่น้องมันก็สิเป็นคือจังรูปปากเนาะจ้ะเนาะแล้วนี่ก็สิเป็นตาเห็นบ่นี่เฮ็ดคือคือ
โซนซิกบ่ เซ็กโคน ซื้อเพิ่นโซนซิกบ่ว่าซั่น
พุ่นน่ะ
อันหกโคน หกห้าสามสิบดอกละสามสิบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
คักเนาะจ้ะเนาะพุ่น
คุ้ม ไม่ต้องมาปลูกเองให้ลำบาก
พุ่น
เก็บเอา
ตรงที่มันหล่นเม็ดไอ้ไอ้เขียวๆเพิ่นหล่นมันก็สิเป็นคือจังรอยยิ้มเป็นลูกตานะพ่อแม่พี่น้อง
เออพี่น้องแล้วล่วงล้นเบิดแล้ว
เออเข้าท่าแต่ละ
แล้วล้นเบิดแล้ว
เออสุดยอดสุดยอด
เป็นพวงเป็นพวงกับนี่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปไปสิพาเมื่อได้บัดนี้ เมื่อย่างใหญ่
เมื่อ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 
ป้าป้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ป้าจะพาเมื่อแล้วจากไปด้วยดอกไม้สวยๆกับสองเอ่ยน้องสุดสวยเอ่ยสวยก็น้องสวยจ้ะ
พูด พากันมาย่างเฮ็ดหน้าเสมอเหลิมอยู่ป่าดอกไม้พ่อแม่พี่น้อง
พากันมายางอยู่ป่าดอกไม้ สุดยอด
เดี๋ยวมื้อสิพาไปบุกป่าข้าวโพด <laughs> บ่ไปตะขั้นแท้น้อง
มื้ออื่น มื้ออื่นน้องบ่ได้ไปน้ำใหญ่แล้ว
บ่เดี๋ยวน้องเอียก็บ่มาดอกน้องเอ้ยมื้ออื่นน่ะต้องมานำกันมันจังม่วน
แม่นมานำกันมันจังม่วน
เอียบ่มาดอกมื้ออื่นเอียสิอยู่บ้านนั่น กวดลานวัดท่า
จ้ะคุณอาเดี๋ยวคอยไปเก็บเห็ดนางรมกัน
แม่นพุ่น
เก็บเห็ดนางรมสิพาไปเก็บผักอีกชนิดหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกำลังเขียวชอุ่มงามงาม
ฮือ ค่ะ อุบอุบอิบไปก่อนบ่บอก
อีบอุ๊บอิบไม่บอกจ้ะความลับ
รอให้ตื่นเต้นเอง
ไปแล้วนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้ะอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะเด้อ
จ้าบ๊ายบายค่ะพูด
บ๊ายบายค่ะ ปลอดภัยจากโควิดเด้อจ้ะเด้อรักนะจุ๊บสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> จ้า บ๊ายบายค่ะ พูดแล้ว
บ๊ายบายนะคะ
<laughs> หวังว่าพวกเจ้าสิเฟิร์นซีนมวนน้ำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่น
มวนแท้มวนแท้
พูนน่ะเอ้ยงามขนาด
มูเจ้าบ่มวนแต่ข่อยมวน
พวกเจ้าบ่มวนตุกข่อยหัวเราะจะเจ็บคอกันแล้วกันล่ะขอบอกเลยล่ะว่ามวนกันอยู่สองคนก็มวน พุ่นจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ใหญ่บักอื้อพ่อละบ่
พอแล้วพอแล้ว บ่พอไปเก็บเอาอีกไว้
ไว้
บ่บ่พออีกก็สิพาไปเก็บเอาอีกน้องเอ้ย
เก็บเอาตัวก่อนเขาสิไถถิ่ม
มื้ออื่นมาเนี่ยมันสิบ่เมียนทางนี้ก็สิบ่เปลี่ยนอ่างปางหมดติ ฮะพุ่นน่ะ ผู้ลางคนเพิ่นสิเมื่อเพิ่นยังเสียดายบักอื้ออยู่นะมื้อนี้เขาปล่อยอั่นเอียนลงตม
เออ
เนี่ยเสียดายบักอื้อ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูม ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำให้รวย ผู้ใดรวยก็ส่งเงินมาให้มาดามเห็ดกะลำดวนเอยกับ
รวย
Enjoy เนี่ยพอได้ค่าเครื่องบินไปเมืองไทยคนเห็ดไปพวกเจ้า
ติดติดอยู่ DENMARK ติดโควิดกลับไทยบ่ได้
บ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็สิกินคันพวกเจ้ามาส่งตั๋วเครื่องบินมากินเห็ดหมดนะหมดแล้ว โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว <laughs>